วันนี้รู้สึกเป็นอะไรไม่รู้อยากกินแกงขนมจีนว่ะนะครับ แบบบ้านๆเหมือนเดิมน้ำปลาร้าขนมจีนแล้วก็มีผักมีเศษปลานิดหน่อย วันนี้เราจะมาทำแกงขนมจีนแบบอีสานอีสานกินกันดีกว่าเดี๋ยวรอดูได้เลยว่าแซ่บแน่นอนครับวันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ บ้านเราทำอยู่ง่ายกินง่าย มีอะไรก็ใส่ๆไปของเหลือในตู้ก็ ทำกินได้นะครับ ก็บอกแล้วเราอยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ คนคนนี้สนใจ ติดต่อ รับไปเลี้ยงได้ หัวใจหลักของวันนี้เลยครับ ปลาทู แต่มันมีแค่ตัวเดียวอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ได้ที่แล้วทุกคนแกง ลาวของเรานะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่าอะไรนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะพริกแห้งต้นหอมนี่ทุกคนต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้ แค่นี้ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ถึง1 นาทีที่จริงปิดไฟเลยก็ได้นะเนี่ยปิดไฟเลยก็ได้ เราทำกับข้าวอร่อยนะเธอชอบปะ ชอบเราหรือว่าชอบกับข้าว แต่เด็ดทั้งคู่น้องพี่บอกเลย มาทุกคน ขนมจีนพร้อมน้ำยาพร้อมกินกันดีกว่า บอกเลยว่ายั่วๆวันนี้ นะครับไปกินกันดีกว่า ไป